เอาละครับ มาพบกับเกม Pokemon UNITE นะฮะ วันนี้ผมมาลองเล่นครั้งแรกเลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวผมใช้ตัวคิวคอนนะครับ เป็น Alola Form นะครับ เปลี่ยนจากธาตุไฟเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ ทีมของเรามีผมใช้คิวคอนนะครับ มีไฟแอโร่ มี บาเรียสคาแม็กลูคาริโอนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามมีฟูจิกิบานะลูคาริโอ บาเรียสยาโดรัน แล้วก็แอปโซนะฮะ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพิ่งโหลดมาเล่นใหม่ๆเลยนะครับ เพิ่ง เรียกว่า training ไอโหมด training มาเมื่อกี้นะครับ ก็ยังไม่เข้าใจพวกกติกาแล้วก็ skill อะไรเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องลองเล่นไปเรื่อยๆครับ ใครสนใจอยากเล่นด้วยกันก็ add กันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ ผมเล่นอันนี้ชื่อ Sky Very Easy นะครับ ลองดูครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะกับ Pokemon UNITE นะฮะ ไป อ๋อมีจำกัดเวลาแข่งขันนะครับ สิบนาทีนะครับ ผมก็เป็นนี่เลยครับโลคอนครับร่างแรกอ่า คือปกติเนี่ยมันจะเป็นธาตุไฟนะ แต่ว่ารู้สึก ในเกมนี้เขาจะเลือกเอา Alola Form มานะครับ ซึ่งเป็น เป็นฟอร์มของโปเกมอนภาค Sun Moon นะครับ เป็น Gen หก รู้สึก Gen หกป่ะ เออ จะมีการเปลี่ยน โปเกมอนบางตัวให้เป็น ธาตุ อื่นๆนะครับ ที่มันแตกต่างกันไปตามภูมิภาคต่างๆนะครับ นี่เรามากับเซนิคาเมะนะฮะ พอตีโปเกมอนป่าแล้วเราจะได้ตัว Monster Ball มานะครับ ตอนนี้ผมมี สิบสอง ลูกแล้วอยู่ด้านล่างนะครับ เก็บได้ สามสิบ อันนะฮะ ตอนนี้ลงมาข้างล่างเจอกับบาเลียสครับ อัพ skill หน่อย อือหือ อ้าว เปลี่ยนร่างแล้ว เป็นคิวคอนนะครับ ใส่ไป skill แรกอะไรอะ Dazzling Gem นะ อะไรไม่รู้นะครับ skill ที่สองเป็น Ice Wind นะฮะ โอ้ เป็นคิวคอนนะครับ เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะ คิวคอนปกติเป็นธาตุไฟอะเนาะ ใส่ไปเลยครับ ยาดงเรียบร้อย อ้าว เฮ้ย โปเกมอนป่าเกิด เอ้ย โห ฟูจิกิดาเนะ มาจากป่าเลย อือหือ อื้อหือ โอ้ เรียบร้อยไหมล่ะ โอ้ คัตเตอร์ใบไม้ อือหือ แซ่ตะวัน ขออีกทีนึง เรียบร้อย อ่า นี่ครับ มันก็จะเป็นเกมแนว MOBA เลยนะครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนจากตีป้อมเนี่ย เป็น เอาตัว Monster Ball ที่เราเก็บสะสมได้นะครับ ไปชูดลงในห่วง ก็เหมือนเป็นป้อมของฝั่งตรงข้ามครับ อ่า ถ้าเกิดชูดได้ครบตามจำนวน ก็จะ ป้อมก็จะแตกเอาง่ายๆ อ่า เดี๋ยวอัพ skill ก่อน skill สอง อ๋อมีเปลี่ยน skill ด้วย นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ จัดเจ้านี่ก่อนนะครับ ตัวอะไรฟูจิดาเนะใช่ไหม จอมซุ่มจริงๆ อืม จัดไป ยาดง ยาดง จัดไป ขอกินเรียบร้อยเอาแล้วครับ นี่เป็นป้อมสีส้มนะฝั่งศัตรูนะฮะ ก็ไปถึงก็จัดการครับ กดครับ ดังครับ ชูดลงไปในห่วง ไม่สามสิบลูกนะฮะ เหลืออีกยี่สิบเอ็ดบอล ป้อมนี้ก็จะแตกแล้วนะครับ นี่ครับยาดง ยาดงมาอีกแล้ว อ๋อ ฝั่งนู้นฟูจิกิดาเนะเปลี่ยนร่างแล้วเป็นฟูจิกิโซนะครับ ส่วนเราเพื่อนเราก็เป็นคาแม็กไปแล้วนะฮะ เอ้ย เป็นคาเม็กก่อนร่างสองนะฮะ ส่วน เพื่อนเราตัวหนึ่ง ตัวนกมันชื่ออะไรนะ ไอ้ไฟแอโร่ร่างสองจำไม่ได้ มาฮะ ไอ้ตัวนี้ครับฟูจิกิโซ เจอกันหน่อย เป็นไง ใส่ skill รัวๆเลย อุ้ยเราโดน Pokemon ป่าตีด้วย ยังได้อยู่ ไปสิบเก้าลูก จับยัด เอ้ย เหลืออีกสองลูกครับ เหลืออีกสองลูกเราก็จะ ทำลายป้อมนี้ได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ย คาเมลจะตายอยู่แล้ว แช่แข็ง อ้าว ulti มาแล้วนะครับ Unite Move นะครับ เก็บบอลก่อน อันนี้ก็จะเป็นบอลสีทองนะ เอา <laughs> มายืนเลยตรงนี้ ยาดง จัดเลย นิดเดียวเรียบร้อยโถ นะครับ เราดูข้างล่างครับ มีกิจกรรมอยู่ ลูคาริโอ ฝั่งตรงข้าม เป็นยังไง โอ้โห โดน โดนตีอีก อ๋อ นี่บาเลียมันตี Pokemon อยู่ เอาไม่ได้ครับ ว่าจะแย่งซะหน่อย ไม่เป็นไร งั้น แย่งจากเองแล้วกัน แย่งบอลมา ตายซะ ตีป้อมล่าง เท่าไหร่เนี่ย โอ้หกสิบแปดถ้าแปดสิบ อีกนิดนึง ไม่ไม่นิดอะเยอะอยู่เหมือนกัน ไป ข้างล่างน่าจะ ดูแลกันได้นะ เดี๋ยวกลับไปข้างบนดีกว่า โอ้โห เดี๋ยวตัวอะไรวะเนี่ย แอปโซเหรอ อือหือ ไม่น่ารอด โอ้โห เค โอ ไปครับ ตอนนี้ป้อมยัง ยังไม่มีฝั่งไหนป้อมแตกนะฮะ ก็ยังอยู่ครบนะครับ ก็แมปมันก็จะเป็นมีเลนบนกับเลนล่างนะครับ มีแค่สองเลน ส่วนเลนกลางก็จะเป็นเหมือนว่าไปให้ฟาร์มกัน แล้วก็จะมีบอสเกิดนะครับ แต่ตอนนี้ข้างบนครับมีกิจกรรมนะเพื่อนโดนลุมอยู่ เราต้องไปช่วยนะครับ โอ้โห มันเปลี่ยนเป็นยาโดรันแล้ว โอ้โห โซลาบีม ฟูจิกิบานะ โอ้ตาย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 เอ้ยช่วยด้วย อะไร ซ้ำ ยิง ยิง skill ไม่โดน อืม ตอนนี้เรามีบอลอยู่สิบหกนะครับ โห เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องไปยืนในป้อมนะ มันจะช่วย อ่า ฮิวให้เรานิดหน่อยนะครับ ช้าๆนะครับ อ่า ลงมาข้างล่างสิ โอ้โห เดี๋ยว เดินชิดกำแพงนะ ยังไม่รู้ว่าแมปมันเป็นยังไงอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวไฟแอโร่ครับ เพื่อนเราอย่างเท่ เมื่อกี้ลูคาริโอเข้าป่าไปแล้ว มา อ๋อ ผลไม้ โอ้โห โดนแย่งครับ มา ลูคาริโอ จัดไป ตายซะ อือหือ อื้อหือ มีบาเลียสมา เรียบร้อยครับ ลูคาริโอล่วง บาเลียส เจอไปอีกแม่ ได้ เค โอ อีกแล้วนะครับ ไป ยัดห่วงนะครับ จอดชูดไปครับ สี่สิบลูก อืม ลูคาริโอ ชูด อ้าว เรียบร้อยครับ ป้อมแตกไปหนึ่ง ป้อมล่างนะครับ แอปโซอย่างนี้มันแรงนะหนีก่อน <laughs> สู้ไม่ได้ โอ้โห โอ้โห อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ไฟแอโร่เข้าไปบวกแล้วนะครับ จะไหวไหมน่ะ โอ้โห เราสามหนึ่ง ไม่น่ารอด เรียบร้อย โอ้โห แอปโซอีกแล้ว แม่ เฮ้ย ข้างบน ข้างบน บานะ ชูด อุ้ย ป้อมแตกเหมือนกันนะ ข้างบน โอ้โห คาเมลครับ ล่วงครับ ยังไม่เปลี่ยนร่างอีกเหรอวะ ไป ลุย เดี๋ยวไปดูเลนบนก่อนนะ เลนบนเราเรียบร้อยไปแล้ว มา เดี๋ยว ตอนนี้ไม่ไม่มีบอลสักลูกเลยนะครับ อ้าว ฝั่งนี้เขาจัดกันอยู่ แล้วก็เรียบร้อยดิ สวม เรียบร้อยครับ ยาโดรัน บานะใช่ไหม อืออ๋อ ลูคาริโอมาช่วยด้วยนะ ว่าแล้วทำไมมันแรงอย่าง <laughs> อ่ะ บาเลียส เตือนติเอ้ย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ช่วยด้วย เรียบร้อย โอ้โห ตายครับ บาเลียสเรา double เค โอ เลยนะฮะ มา ชูด ชูด จัดไปครับ อ้าว ป้อมบนเขาก็แตกแล้วนี่ จัดไปอีก นี่ครับ ชูดไป เหลืออีก หกสิบหก ลูกนะครับ เราอ้อมไปตีบานะดีกว่า เฮ้ย โอ้โห หนืดนะครับ แหม คือมัน มันเดินลัดเลนไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเดินลัดเลนเข้าไปมันจะหนืดนะครับ มันจะเดินช้า อืม ยัดไปอีก นะเก็บบอลก่อนนะครับตีโปเกมอนป่า อืมได้มาสี่ลูก เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ คือเกมนี้ มีเวลาให้เล่นสิบนาทีเนาะ เอ่อถ้าเกิดตีไม่แตกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ตีป้อมสุดท้ายเนี่ยก็น่าจะนับแต้มนะครับนับจำนวนลูกบอลที่ที่ แต่ละฝั่งชูตกันเข้าไปนะครับ แต่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยขอแก้แค้นไอ้นี่ก่อนไม่ได้โอ้โหหนีเสือป่าจระเข้ เจอบาหนะครับ เรียบร้อย เหลืออีกประมาณหนึ่งนาทีกับ สิบห้าวินะฮะ ก็ ไม่แน่ใจว่าฝั่งไหนยัดบอลได้เยอะกว่ากันนะครับเพราะว่าป้อมเนี่ยก็ ไปฝั่งละสองเหมือนกันนะฮะ ไป นาทีสุดท้ายครับ คิวคอนอาโรล่าฟอร์ม ไปช่วยเพื่อนครับอืม ใส่เข้าไปมีทุกมีกี่ skill ใส่ให้หมดโอ้โหลูคาริโอ อืมอืม โอ้โห เก่งใช่วะ แต่เออ โอ้โหมัดมัด ลูคาริโอแล้วขออีกทีนึงเรียบร้อยเก็บเก็บเก็บไปเตรียมไปชูดมีอยู่ยี่สิบสามลูกแล้ว อีกยี่สิบสามลูกก็ยังดีนะครับยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ดวิแล้วอืม โอ้โหมันต้องชูดป้อมสุดท้ายเลยปะเนี่ย เพราะว่าป้อมนี้เราแตกแล้วใช่ปะ เอาละ ทันไหมนะครับ ทันหรือเปล่าทันหรือเปล่า ไปเก็บเก็บระหว่างนี้เก็บไปด้วยครับสิบวิเฮ้ยขออีกหน่อยนึงสามสิบหกลูก กดชูด ทันไหม เออได้ว่ะ หมดเวลาครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า จะได้ฝั่งละกี่ลูกอ้าวชนะนะครับสี่ร้อยสามสิบสองนะฮะแหม ก็ ถือว่าสนุกดีนะครับเป็นเกมใหม่เพิ่งเปิดให้โหลดใน iOS แล้วก็ Android นะครับลองมาโหลดเล่นกันได้นะครับแอดกันมาได้นะฮะ ก็ คงจะมีมาลงอีกเรื่อยๆนะครับตอนนี้กำลังน่าคิดว่าน่าจะติดนะครับสำหรับผมครับที่เป็นแฟนโปเกมอนอยู่แล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ